ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง สายการบินแอร์เอเชีย เสนอ
ของเรา อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกันขึ้นมาขี่หลังไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเรา เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
พี่เจอรี่มาแล้ว
เนี่ยก็รออยู่เนี่ยครับโอ้โห
โอ้ยเนี่ยผมเพิ่งลงรถไฟมาเลยนี่ อ่ะทันสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
อ่ะ โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับเราสองคนนะครับเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์พาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ
ใช่ครับเนี่ยพี่เจอรี่โอ้ยโอ้โหหันไปเพิ่งสังเกตแต่งตัวเป็นศาสตราจารย์เลยนะครับ
ครับ <laughs> คุณก็ใช่ย่อยเลยเนี่ย นี่นักท่องเที่ยวญี่ปุ่นมั้ยเนี่ยฮะ
โอ้โหพี่เจอรี่ตาถึงมาก <laughs> ว่าแต่ว่าพาผมมาเที่ยวทำไมครับผมมาเคยมาที่นี่ตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ครับ
เรียกได้ว่าสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยครับก็ยังถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดกาญจนบุรีเหมือนเดิม
ครับ
ผมรู้หมดแล้วให้มาเที่ยวอะไรอะครับ
ก็บอกว่าเคยมาตอนเด็กๆที่นี่เป็นความทรงจำของหลายๆคนที่เคยมาวันนี้ก็เลยจะมารื้อฟื้นกันครับใครไม่เคยมาก็จะได้รับรู้รับทราบไปพร้อมๆกันครับ
โอ
อูรู้ไหมว่า
้
ตรงนี้คือส่วนหนึ่งของเส้นทางรถไฟสายมรณะนะครับที่สร้างมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ครับ ครับ ครับ
รู้ไหมระยะทางเนี่ยจาก ต้นทางจนถึงสุดทางเขาสร้างอะ
อันนี้ไม่รู้ไม่รู้
สี่ร้อยสิบห้ากิโลเมตร
ฮะ
ที่สำคัญ ระยะทางทั้งหมดสร้างเสร็จภายในระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้น
หนึ่งปีเองเหรอครับ
มิสเตอร์อูซัง
ครับ
คุณอยากทราบไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับการสร้างทางรถไฟเส้นนี้ครับ
อยากรู้ครับ
อืมถ้าอยากรู้เดี๋ยวผมพาไปหาคำตอบกันที่พิพิธภัณฑ์ทางรถไฟไทยพม่าครับ
โอ้โห professor พูดขนาดนี้ผมต้องรู้แล้วเอาแบบเจาะลึกเลยนะ
อืมอูซังพร้อมแล้วนะ
พร้อมแล้วครับ
ไปไปกัน
ไปกันเลยครับ
โอเคโอ้โห <laughs> พิพิธภัณฑ์ทางรถไฟไทยพม่าหรือ Thai Burmese Railway Center เป็นพิพิธภัณฑ์ประเภท Gallery Museum ที่นี่เป็นอาคารสองชั้นจัดแสดงเรื่องราวประวัติศาสตร์สมัยสงครามโลกครั้งที่สองครับ โดยเฉพาะเหตุการณ์สำคัญเกี่ยวกับการสร้างทางรถไฟสายมรณะและตอนนี้ครับเราก็เข้ามาพบกับคุณปุ้มผู้ที่จะมาเล่าถึงเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่นี่ให้เราได้ฟังครับ
ผมมาอยากรู้ครับว่าทำไมเส้นทางรถไฟสายเนี่ยครับถึงมีความสำคัญกับประเทศญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองมาก
ค่ะ เอาง่ายๆเลยนะคะญี่ปุ่นต้องการที่จะไปพม่าเพราะฉะนั้นเส้นทางที่ดีที่สุดและปลอดภัยที่สุดของญี่ปุ่นก็คือทางบกก็คือการสร้างทางรถไฟค่ะ
อืม อ๋อ แค่นี้เองอืม
ใช่ค่ะ ญี่ปุ่นน่ะหลังจากที่เขารบชนะหลายๆประเทศที่นี่แล้วมีกองกำลังอยู่ในพม่า
ครับ
ครับ
นะคะการที่จะส่งไปเนี่ยพม่าก็คือทางเรือถูกทิ้งระเบิดในภาวะสงครามญี่ปุ่นก็เลยหาทางบกที่ปลอดภัยที่สุดก็เลยสร้างทางรถไฟจากไทยเชื่อมไปพม่าค่ะ
อ๋อ
อันนี้เห็นภาพชัดเจนเลยค่ะ การสร้างทางรถไฟนะคะหนองประดุกสถานีแรกนะคะ
ครับ
แล้วก็ผ่านกาญจนบุรีค่ะ แล้วก็ไปออกที่ด่านเจดีย์สามองค์ ไปสิ้นสุดที่ทางรถไฟอีกเส้นหนึ่งก็คือทันบูซายัตที่พม่านะคะอันนี้คือชัดเจนใช่ค่ะ
พม่าเลย นี่คือจุดหมายที่เขาจะไปอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่
อ๋อ
คุณปุ้มครับไอ้ตรงนี้คือการวางแผนเส้นทางเป็นการร่วมมือกันวางแผนระหว่างใครกับใครฮะ
อ่าจริงๆแล้วญี่ปุ่นนะวางแผนมาก่อนหน้านี้แล้วว่าถ้าเกิด
ฮะ
อ๋อ
ว่าเขาอะต้องการที่จะยึดหลายๆประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนื่องจากว่าทรัพยากรอะไรที่เรารู้กันอยู่นะคะแล้วถ้าเป็นไปได้ก็คืออาจจะสร้างทางรถไฟเชื่อมต่อกันทั้งหมดเลยก็เลยสร้างแต่ว่าจุดสำคัญของตรงนี้ก็คือสร้างเพื่อที่จะส่งเสบียงไปก่อนส่งไปให้กองทัพของตัวเองในพม่าเพราะว่าถูกทิ้งระเบิดแล้วมันไม่คุ้มนะคะเขาศึกษามาก่อนหน้านี้แล้วว่าจริงๆแล้วถ้าจะสร้างทางรถไฟเส้นนี้มันจะใช้เวลาหลายปีแปดปีเก้าปีอะไรเงี้ยค่ะแต่ญี่ปุ่นเนี่ยปีเดียว
ครับ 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 อืม อืม โอ้
พี่เจอรี่ครับหันไปดูข้างหลังสิครับ
เทคโนโลยีแต่ใช้ครับผม โอ้
<laughs> เหมือนคนจริง
แม่ ตกใจเลย
เหมือนจริงๆค่ะเพราะเพราะว่าสร้างมา
ๆ เหมือนจริง
อืม
จากเฉลยศึกจริง
เป็นตู้จำลองเหรอเหรอครับเนี่ย
ๆใช่ค่ะเป็นตู้จำลอง
อ๋อนี่เหมือนเป็นโบกี้รถไฟ
เหมือนเหมือนในภาพเลยใช่เหมือนในภาพเลยค่ะ
อ๋อ
พาญี่ปุ่นอ่าพาเฉลยศึกมาจากสิงคโปร์
ครับ
ครับ
ยี่สิบสามสิบคนอยู่ในตู้เนี้ยค่ะห้าวัน
ห้าวัน
ใช่ค่ะ
อืม
ตรงนี้เป็นสถานีแรกเลยนะคะ
ไปครับ
สี่ร้อยสิบห้า กิโลเมตร เริ่มจากสถานีเลยค่ะ หนองประดุกบ้านโป่ง
ครับ
ราชบุรีก็คือ แล้วก็ไปถึงเมืองทันบูซายัตในประเทศพม่าเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้สิ่งสะท้อนของเฉลยศึกนะคะ
ครับ
เวลามีการใช้แรงงานสร้างทางรถไฟ
ครับ
ต้องมีการเจ็บป่วย ก็จะต้องมีโรงพยาบาลรักษาต้องมีคุณหมอ
อือฮึ ครับ
คุณหมอมีไม่พออยู่แล้วนะคะ
ครับ
ก็เลยต้องช่วยกันเอง เฉลยศึกก็ต้องช่วยเหลือกันเอง
อืม
ถ้าให้ผมเดาตรงนี้ผมผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของหมุดที่ใช้ในการตอกทางรถไฟใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
ที่เขาบอกว่าแต่ละเล่มหมุดหนึ่งเล่มเท่ากับจำนวนผู้ที่เป็นเฉลยศึกและเสียชีวิตของแต่ละชาติห้าร้อยคน
ใช่ค่ะ
นี่นี่จริงเหรอครับห้าร้อยเหรอต่อหนึ่งเล่มเนี่ยนะ
อ่า ใช่
ใช่ค่ะ
โห
อยากรู้ไหมลองคูณดูสิ
โอ้แล้วจะนับยังไงเนี่ย
นี่ไงพันสองพันสามพันสี่มีเครื่องคิดเลขได้ปะ
มีครับมีนี่ผมนับนี้ดีกว่าครับนี่
นี่ โอ้โห เอาชาติไหนชาติไหน
สิงคโปร์เนี่ยครับหมุดเดียวคูณห้าร้อย <laughs> ง่ายดี
ง่ายดีดูเหมือนน้อยนะหมุดเดียวห้าร้อยคนน่ะ
ห้าร้อยคนอ่ะ
และตอนนี้เราตามคุณปุ้มขึ้นมาชมกันต่อที่ชั้นสองครับ ชั้นนี้เราจะได้เห็นถึงแบบจำลองการตัดภูเขา การระเบิดสะพานข้ามแม่น้ำแคว ของใช้ต่างๆของเหล่าเชลยศึก และข้อมูลสำคัญอีกมากมายเลยครับ มาเที่ยวไม่สนุกเหรอรอบนี้
สนุกก็สนุกนะครับแต่ เอานะตั้งแต่เราตั้งแต่เดินขึ้นมาครับเราก็ฟังเรื่องราวแล้วก็ประวัติศาสตร์ต่างๆแล้วมาจบด้วยภาพนี้ครับที่สุสานเนี่ย ผมรู้สึกหดหู่มากเลยอะ แล้วผมก็รู้สึกว่าสงครามเนี่ยมันไม่ดีเลยนะอืม
ปัจจุบันนี้ไม่มีใครอยากจะให้เกิดสงครามแบบนี้แล้วแหละ
อืม
คุณปุ้มครับ ที่ทราบมาว่าที่เนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์เป็น museum นอกจากนั้นแล้วยังเป็น Research Center ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็คือที่นี่เป็นแหล่งเก็บข้อมูลของเชลยศึกที่สร้างทางรถไฟในตอนนั้นนะคะ แรกๆเนี่ยเราจะเก็บเฉพาะคนที่เสียชีวิตแต่ตอนนี้ทุกคนที่มาสร้างทางรถไฟให้ญี่ปุ่นเนี่ยเรามีข้อมูลทั้งหมดเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็คือมาจากเอกสารเก่าจากบันทึกของญี่ปุ่นของออสเตรเลียหรือของใครก็แล้วแต่เนี่ยเราจะใช้เป็นกระดาษใช่ไหมคะในตอนนั้นเราก็มาเอาข้อความในกระดาษเนี่ยบันทึกเป็นระบบ Data ลงไปในคอมพิวเตอร์เพื่อเอาไว้ให้ครอบครัวหรือว่าคนรุ่นหลังเนี่ยที่อยากรู้ประวัติของคุณลุงคุณปู่คุณพ่อตัวเองเนี่ยทราบข้อมูลสามารถที่จะโทรมาถามได้เลยนะคะหรือเดินเข้ามาแล้วบอกว่า รบกวนหาชื่อหรือข้อมูลของ
คนนี้จุดจุดจุด
นายนายคนนี้ให้หน่อยได้ค่ะเราก็จะ
อ๋อ
ดีมากๆเลย
เปิดเข้าไปในระบบของเราเราก็จะมีข้อมูลทั้งหมดเลยว่าถูกจับเป็นเชลยที่ไหนทำงานที่ไหนบ้างเจ็บป่วยหรือเปล่าเข้าออกโรงพยาบาลกี่ครั้งเสียชีวิตหรือไม่เสียชีวิต
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
มันไม่ใช่งานง่ายเลย
ใช่ค่ะ
เมื่อสงครามสงบมันก็ต้องเกิดสันติภาพ พรุ่งนี้เนี่ยผมจะพา Professor Jerry เนี่ยไปที่สวนสันติภาพ
ว้าวได้เลยครับอุซังอยู่ที่ไหนครับ
สนใจไหมล่ะฮะ แต่ที่ไหนเนี่ยยังไม่บอกก่อนวันนี้ขอบคุณคุณปุ้มมากเลยนะครับที่มาให้ความรู้กับเราขอบคุณมากๆนะคร
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ับ
ร่วมเดินทางละไมไปกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอินเมตตา
เป็นยังไงบ้างครับ Professor Jerry
โอ้โห
ที่ที่ผมพามาสุขสงบไหมครับ นี่แหละครับความสุขสงบที่เกิดจากหลังสงครามโลกครั้งที่สอง
เห็นด้วยเลยเพราะว่าเข้ามาก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศของความสงบครับ
นะ
ว่าเลยว่ามิสเตอร์อูซัง ช่วยบอกถึงความสำคัญของที่นี่หน่อยสิครับ
อ้าว ลืมเลยอ่ะไม่ได้ทำการบ้านมา
เอา
ไม่เป็นไรผมอ่ะนัดกับมิสเตอร์เคนซังไว้แล้ว
เคนซัง
อืม
แกเป็นอะไรกับชินจังไหมฮะ
ถามอย่างนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกันเดี๋ยวเราไปคุยกับเขาดีกว่า
หวังว่าพูดไทยได้นะ
ได้ได้แน่นอน
เอาปะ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 ไปดู
นี่แหละครับมิสเตอร์เคนซังที่ผมพูด
โอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออบับนี่พูดไทยได้ใช่ไหมครับ
ให้
ฮะ ให้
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 ให้แล้วพูดไทยได้ใช่
ไดยบุไดยบุได้
อ๋อ
สรุปได้ไม่ได้สรุปได้ไม่ได้ครับ
ไดยบุครับ
ได้อยู่
ได้อยู่ได้
สวนสันติภาพชินโตสร้างขึ้นโดยสมาคมสันติภาพแห่งเอเชียและความร่วมมือจากหลายองค์กรในประเทศญี่ปุ่นครับ เพื่อรำลึกถึงการครบรอบ ห้าสิบ ปีที่สงครามโลกครั้งที่สองได้สิ้นสุดลงเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด วัตถุประสงค์ในการสร้างก็เพื่อต้องการให้ภูมิภาคเอเชียเกิดความมั่นคงสงบและเกิดสันติภาพอย่างถาวรนั่นเองครับ
ที่ก้อนเห็นอันนี้ก็รายชื่อทำเกี่ยวกับต้น
นี่อะไรครับรายชื่อใครอะครับ
รายชื่อเกี่ยวกับต้นไม้
แล้วอันนั้นนะครับ
ก็เป็นคบเพลิงผู้เสียชีวิต
ฮะเดี๋ยวนะ
ใน ผู้
อันเนี้ย
นี่อะครับ
เสียชีวิตใช่ครับพนักงานหลายปีแล้วครับ
และจากการที่คนญี่ปุ่นนับถือศาสนาพุทธนิกายชินโตซึ่งเป็นศาสนาโบราณที่เชื่อและเคารพต่อเทพเจ้ารวมถึงดวงวิญญาณที่สถิตอยู่ในธรรมชาติดังนั้นจะสังเกตเห็นว่าโดยรอบสวนจะมีต้นไม้ใหญ่และก้อนหินขนาดใหญ่หลายจุดโดยเฉพาะหินก้อนนี้ครับ พี่เคนซังครับ ที่เมื่อกี้เราทำนี่คือการแสดงความเคารพต่อดวงวิญญาณใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ให้ผมทายนะครับเนี่ย จุดเนี่ย เป็นอนุสรณ์ให้กับดวงวิญญาณผู้ที่เสียชีวิตในสงครามโลกครั้งที่สองแน่ๆใช่ไหมครับพี่เคน
ครับ
ใช่ครับผม
โอ้
เราจะไปขอพรศาลเจ้าจินจา
อ๋อ
แม่น้ำแควใหญ่
พี่เคนซังครับที่นี่อะไรเนี่ยครับ
ศาลเจ้าจินจาแม่น้ำแควใหญ่
อืม
โอ้เหรอครับรอบๆนี่ดูร่มรื่นมากเลยเนาะ
โอ้
อืมเนี่ยผมชอบสถาปัตยกรรมจังเลยดูแบบละเอียดและสวยมากอืม
ครับ สวยมาก ใช่ นี่เราเข้าไปกราบไหว้ได้เลยไหมครับ
ต้องขยับกระดิ่งขอพรก่อน
อ๋ออันนี้เหรอครับ
สักการะ
ครับ ภายในศาลเจ้าแห่งนี้มีความน่าสนใจไม่น้อยเลยล่ะครับเราจะเห็นว่ามีเกี้ยวโบราณตั้งอยู่ซึ่งเกี้ยวหลังนี้จะมีการแบกออกไปเพื่อประกอบพิธีแบบชาวญี่ปุ่นในวันสำคัญต่างๆ นอกจากนี้นะยังมีภาพเขียนและของใช้โบราณที่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีอีกด้วยล่ะครับ แอบกระซิบนิดนึงครับพี่เคนซังบอกผมว่าศาลเจ้าตรงนี้ครับขอพรปังนักแล
ครับ จริงฮะ
เราขอพรกันก่อนก่อนจะไปดูที่อื่นต่อดีไหมครับ
ดีเลยฮะแม่
เอาเลยครับ
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับ เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
และตอนนี้นะครับพี่เคนซังเนี่ยพาเรามาที่พิพิธภัณฑ์ชินโต
โอ้
ข้างในมีอะไรบ้างเนี่ยผมเชื่อว่าชอบแน่ๆอืม
อืมน่าจะชอบเลยแหละครับ ขึ้นไปได้เลยไหมฮะ
ขึ้นไปได้เลยไหมครับ
ครับเชิญครับผม
เชิญครับผม
ตามพี่เชิญทาง
ให้ ในส่วนของพิพิธภัณฑ์ชินโตหรือศูนย์อนุสรณ์มิตรภาพระหว่างญี่ปุ่นไทยแห่งนี้ ได้มีการรวบรวมสิ่งของเครื่องใช้จริงสมัยสงครามโลกให้เราได้เรียนรู้เรื่องราวในอดีตที่นับว่าจะหาดูได้ยากแล้ว นอกจากนี้ยังมีเครื่องใช้ของจักรพรรดิและราชวงศ์ญี่ปุ่นเครื่องถ้วยชามโบราณให้ได้ชมอีกด้วยล่ะครับ
สำหรับตู้นี้ได้จัดแสดงเสื้อเกราะของซามูไรนักรบโบราณ ชุดกิโมโนสีทองลายนกกระเรียน ชุดกิโมโนถือเป็นชุดประจำชาติของญี่ปุ่น เขาก็จะมีลวดลายแตกต่างกันไปตามความหมาย สำหรับนกกระเรียนก็สื่อถึงความมีอายุยืนและชีวิตที่อุดมสมบูรณ์นั่นเองครับ
คุณเคนซังครับนี่ของจริงหรือเปล่าครับ
ของจริงครับผม
จริงๆเลยเหรอครับ
ครับ
โอ้
ผมเคยอ่านในสารคดีครับ
ครับ
เกี่ยวกับศาสนาพุทธนิกายชินโตเขาบอกครับจิ้งจอกเป็นสัตว์เดินสารของเทพเจ้า
ครับ โอ้
แล้วถ้าเกิดยิ่งอายุยืนวิชาแก่กล้าสามารถกลายร่างเป็นคนได้คนญี่ปุ่นเลยเคารพนับถือจิ้งจอก
อ๋อที่มาที่ไปแบบนี้นี่เอง
นี่
มีของดีให้ดู
เห
หืม
ครับผม
รอครับจริงเหรอไหน
นี่ครับ เป็นเป็นอ่างที่ขอพรแห่งความมั่งมีเหมือน
เนี่ยครับ
อ๋อ
วักน้ำอะไรเงี้ยให้อยู่เย็นเป็นสุขแห่งความมั่งมีใช่ครับ
อ๋อ เอาไว้ขอพรนะครับ
ล้างหน้าป่ะครับหรืออะไร
ใช่ครับถูกต้องครับ
อ๋อ
อืม
แสดงว่าจะมีน้ำในนั้นแล้วก็วักน้ำล้างหน้า
ครับ ใช่ครับแห่งความมั่งมีอะไรของของคนญี่ปุ่น
อ๋อ
อ๋อ
นี่ไอเดียของเคนจังเองครับผมกล่าวว่าเป็นแบบนี้ปกติ
อืม
ครับ
เอาไปทำพิธีหน้าตึก
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ Professor Jerry กับสวนสันติภาพชินโต
แม่สงบร่มรื่นที่สำคัญได้ความรู้เยอะเลยครับ
ถูกใจใช่ไหมล่ะครับ
ถูกใจมากครับ
ทุกอย่างต้องยกความดีความชอบให้คนนี้เลยครับพี่เคนซังขอบคุณมากๆเลยครับ
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับ
ฮะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนที่นี่เปิดปิดกี่โมงครับ
เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นครับ
เปิดเก้าโมงเช้า
อืม ถึงห้าโมงเย็น
อ๋อ
โอ้โหนี่สะดวกก็มาเที่ยวกันได้เลยนะครับ
วันเสาร์อาทิตย์
ครับผม
ครับผม
วันนี้รายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ก็หมดเวลาลงแล้วครับสัปดาห์หน้าเราจะไปที่ไหนคอยติดตามกันสำหรับวันนี้ครับเราทั้งสามคนต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนไปพี่กลับก่อนได้เลยนะ
เดินทางสวัสดิภาพครับผม
ทำไมอ่ะ
พี่เคนซังพาผมอธิษฐานอีกทีได้ไหมแต่กี้ผมไม่ได้ตั้งใจ ผมมีอีกหนึ่งข้อที่ต้องขออธิษฐานไป
เฮ้ย
ไปเร็วพี่กลับไปก่อนได้เลย
ไปด้วยดิ พี่ก็ไม่ครบ
จริงเหรอ
เออด้วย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 แหม
มาเร็วๆเร็วช่วงนี้เราโลภโลภกันอยู่มาเร็วนี่